ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งสามคู่เช่นเคย บอลเต็งคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ จะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นทางด้านทีมเชลซีพบลูตันทาวน์ในเวลาตีสองตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบานอย่างเชลซีนะครับ ผลงานห้านัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และเสมออีกสามนะครับ นัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเชลซีได้เตะที่บ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าทำได้ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะห้านัดที่ผ่านมานะครับ ก็สกอร์ต่ำซะส่วนมากนะ แล้วก็เสมอไปซะสามแพ้สองนะครับด้วยสกอร์ หนึ่ง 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 สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกัน ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง และเสมออีกสองนะครับ นัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับไบรตันด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าลูตันทาวน์ได้เป็นทีมเยือนนะได้บุกไปขยี้ถึงรังนี่ก็ต้องบอกว่า ห้า นัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกัน ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง และเสมออีกสองนะครับ นัดล่าสุดก็พ่ายแพ้ไบรตันด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง นะฮะแล้วก็ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง นะครับ ก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับลูตันทาวน์นะถ้าได้ไปเยือนเขาก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ผมก็แอบชอบไปทางด้านลูตันทาวน์นะผมคิดว่าลูตันทาวน์มีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับ วันนี้ผมเปิดมาให้ลองลูตันทาวน์สองลูกเลยนะครับวันนี้คิดว่าลูตันทาวน์นะครับน่ายิงด้วยสกอร์ที่ขาดไปได้นะครับเราดูจากสกอร์จากสถิติแล้วลูตันทาวน์น่าจะยื้อได้นะฮะไม่น่ายิงถึง สองศูนย์ สามศูนย์ แน่นอนนะทุกคนก็วันนี้ผมคิดว่าลูตันทาวน์น่าจะเสมอนะไม่เสมอก็ สองหนึ่ง เท่านั้นเองนะก็ใส่สกอร์ต่ำได้นะผมคิดว่าสกอร์ต่ำน่าจะได้กินเต็มนะสำหรับวันนี้ผมคิดว่าลูตันทาวน์น่าจะแพ้ไม่ถึง สองหนึ่ง แน่นอนหรือไม่ก็น่าจะเสมอกันด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง และกินเต็มนะครับถ้าเล่นลูตันทาวน์นะครับคู่ที่สองของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นทางด้านทีมไลซิกพบสตุตการ์ดในเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างไลซิกนะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะ สอง แพ้ สอง และเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับเลเวอร์คูเซ่นด้วยสกอร์ สามต่อสอง นะครับแต่ถ้าเขาได้เล่นในบ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าเป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็ชนะมาห้านัดติดยังไม่พ่ายแพ้ใครนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของลิปซิกนะก็เป็นสกอร์ สามศูนย์ สี่สอง สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สามสอง นะก็จะเป็นสกอร์ขาดซะส่วนใหญ่นะฮะอ่าอันตรายฮะถ้าลิปซิกได้เล่นในบ้านตัวเองอย่างวันนี้นะส่วนด้านทีมเยือนอย่างสตุตการ์นะผลงานที่ผ่านมาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะฮะชนะ สี่ แพ้ หนึ่งนัดล่าสุดก็ชนะโบคุมด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์เลยนะคนก็ดูเดือดนะสำหรับสตุตการ์นะแต่ถ้าวันนี้เขาได้เล่นเป็นทีมเยือนนะต้องบอกว่าเขาก็โหดเหมือนเดิมนะชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เท่านั้นนะฮะแล้วก็เป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ที่สกอร์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง นะฮะแล้วก็มีพ่ายแพ้ไปหนึ่งนัดเท่านั้นแพ้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่งนะครับวันนี้นะผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างไลซิกนะผมคิดว่าไลซิกมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะวันนี้เปิดมาให้ไลซิกต่อหนึ่งลูกถึงหนึ่งลูกครึ่งเลยนะวันนี้คิดว่าไลซิกนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับไลซิกชนะ สามศูนย์ แน่นอนใส่ไปเลยฮะสกอร์สูงกินเต็มแน่นอนสำหรับไลซิกเจอสตุตการ์นะฮะคู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกลาลิกาสเปนเป็นทางด้านทีมเซลตาบิโกพบเรอัลมาดริดในเวลาตีสองสามสิบนาทีของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโกนะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเรอัลโซเซียดาด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าเขาได้เล่นที่บ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันชนะสองแพ้สองและเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับโอซาซูน่าด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะและส่วนมากก็จะเป็นสกอร์ต่ำซะส่วนใหญ่นะฮะอยู่ที่ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง นะฮะในห้านัดนี้ฮะซึ่งก็ยังทำได้ดีนะถ้าได้เล่นในบ้านนะฮะส่วนด้านทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็ชนะอัลเมเรียด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับแต่วันนี้เขาได้มาเป็นทีมเยือนสถิติที่เขาได้เล่นทีมเยือนห้านัดที่ผ่านมาครับก็ชนะไปสามแพ้สองนะครับแล้วก็จะเป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ สามหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ และ สี่ศูนย์ นะครับถึงเขาจะไม่ใช่บ้านตัวเองแต่ว่าเป็นทีมเยือนก็ยังคงน่ากลัวเหมือนเดิมนะสำหรับเรอัลมาดริดนะครับวันนี้นะผมก็ชอบไปทางทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะผมคิดว่าเรอัลมาดริดมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดมาเรอัลมาดริดต่อครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกเลยนะนี่คิดว่าเรอัลมาดริดนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ทำได้สกอร์ที่คาดนะครับเรอัลมาดริดชนะ สามศูนย์ แน่นอนนะครับก็ใส่ไปเลยฮะสกอร์สูงกินเต็มแน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิกโก๋บอลนะครับวันนี้จิกโก๋บอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ